ฉีกล้อไปทั่ว
แม่เปรี้ยวแม่เปรี้ยวกับแม่ปุ๊เอ้ยป้าปุ๊ใครสวยกว่า
แม่เตี้ย
แม่เปรี้ยวสวยกว่าอ๋อ
เอา เมื่อกี้ยังไม่ได้พูดแบบนี้เลย
อันนี้สักลาย
แล้ว
ต้องสักลายนะ
ป้า
ใครสวยที่หนึ่งใครสวยที่สองป้าปุ๊กับแม่เปรี้ยวเนี่ยใครอันดับหนึ่ง
แม่เปี้ย
เอาเมื่อกี้ไม่ได้พูด
อ๋อแม่เปรี้ยวอันดับหนึ่ง
นี่
แล้ว คนที่อยู่ที่นาลุงพลเนี่ยใครอ้วนที่สุด
ป้าเอง
อันนี้ไม่เกี่ยวกับเราเนาะ
เราไม่ได้เตรียม
ใครดำที่สุดใครดำที่สุด ใครดำ
ป้าปุ๊
อ้าว
มั่วแล้ว มั่วแล้ว
ใครขาวที่สุดใครขาวที่สุด
แม่
อ๋อแม่ขาวที่สุด
ใครผอมที่สุด
แม่
อ๋อใครหล่อที่สุด
ลุงเสือ
เอ้ย
ไม่ใช่ลุงพลเหรอ
ค่าขนมไปค่าขนมไปเอาหวัดดีสิลูก ใส่เสื้อดีๆ
แม่แขนอยู่ตรงนี้
อ้าวมีแขนมหัศจรรย์ด้วยเอาตั้งใส่กระเป๋าใส่กระเป๋า
ถามใหม่ ทวนคำถามใหม่ว่าคุณจะเป็นคำถามเดิมหรือเปล่า คำถามที่หนึ่งใครสวยที่สุด ใครสวยที่สุด
แต่น่าลุ้นนะถ้าตอบดีๆได้เงินเพิ่มนะเนี่ย
ใครสวยที่สุดติ๊กตอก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 
เออ
ลุงเสือ
บอกอยากได้เงินเพิ่มอยากได้เงินเพิ่ม อยากได้เงินเพิ่ม
เฮ้ย ตอนนี้ก็มาส่งของที่ไปรษณีย์บ้านม่วงนะฮะ นะเดี๋ยวเราก็จะไป นะส่งของที่วัดต่อนะคุณผู้ชมนะครับ ที่เรายืม สิ่งของนะจากที่วัดมาในงานวันทำบุญบริษัทนะฮะไม่ว่าจะเป็น นะเสื่ออาสนะนะครับ นะแล้วก็ของอีกหลายอย่างนะครับ ฮะ มีศาสตร์สองผืน แล้วก็อาสนะ7กระโถน7ตาลปัตร1ชุด ทั้งหมดเอามาคืนวัดดอนสวรรค์เรียบร้อย มาถึงบ้านพี่ยูโรแล้วนะครับ หลังจากไปทำภารกิจมาหลายอย่างเนาะนะครับ มาถึงก็สะดุ้งตื่นตกใจ นี่ดูจากกล่องดูจากกล่องคุณผู้ชม โอ้ย
ป้าดาเห็ดเป็นยังไงบ้าง เห็ดยิ่งขึ้น สวยเลย นู่นดอกนู่นเห็ดค่ะ
อะไรอีก เมื่อวานก็ถ่ายแล้ว
ใช่แต่ก็วันนี้ก็ต้องไปดูมันใหญ่กว่าเดิม
โอ้ ยดาด้าเอ้า ตามดาด้าไปดู
นี่ ว้าว FC ตื่นเต้นมาก วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน
นั่น
เมื่อวานยังไม่สวยเท่านี้วันนี้สวยมาก สวยมากๆ
อ
จน FC บอกว่าแม่ดาไปถามพี่ยูโรว่า
ืม
อุ้ย
เห็ดอันนี้ไปซื้อได้ที่ไหนเอามาปลูกเลยนี่ต้นเหลืองๆนะ
อุ้ย
FC ไลน์มาบอกเลย
อุ้ยจริงด้วย
เหรอ
จริงด้วยสวยกว่าเมื่อวาน
นี่เมื่อวันนี้ สวยกว่าเมื่อวาน
อ๋
วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน
FC เอ้ย
อย
มันเหมือนเห็ดไข่เลยนี่
โอ้โห
มันเหมือนเห็ดไข่เห็ดหอม
สรุปมันคือเห็ดอะไร
เอาไปปิ้ง เขาเอิ้นว่าเห็ดแฮด
ฮะ
เห็ดแฮด
เห็ดขาแฮด
เห็ดแฮด
ขาแฮด
เดี๋ยวดาด้า
เห็ดตีนแฮด
ดาด้าตรงนั้นหายไปแล้ว
ถ้าพูดว่าเห็ดตีนช้างก็ได้
อื
หรือว่าเห็
ม
ดโคยช้างก็คือเห็ดหัวเข่าช้าง
อ
ตื่นเต้นเดี๋ยวป้าไม่เห็นใช่ไหมเนี่ยป้ายังไม่เห็นเห็ดใช่ไหมเนี่ย
ื ม ยังป้ายังไม่เห็น
เออ
พี่ยูโรบอกว่าไม่กล้ากินเดี๋ยวแม่ดาจะขอสัก3 ดอกเอาไปแกง
เออไม่ได้กินเป็น
สด
ป้าดา
หนู
น้ำ
อันใหญ่หายไปแล้วนุ่น
ทดลอง
อันใหญ่หายไปแล้ว
เด็ดให้แม่เพียรแล้วนี่
เหรอ
ไว้มันขึ้นมาอีกแล้วนี่
อุ้ยมันขึ้นมาอีกแล้ว
อุ้ย
โอ
เหรอ้
ตื่นเต้น
ปีที่ผ่านมาก็ออกนะพี่ยูโรบอกให้มาดูอยู่แม่ดามาดูสิเห็ดบ้านพี่นะออกอีกแล้วมันกินได้หรือเปล่าปีแรก
FC อุ้ย
อืม
นี่ มันกำลังพอดีกินเลยนะเหมือนเห็ดตับเต่านะ
มันงาม FC เอ้ย
อืม
งามเนาะ
แต่ว่าเห็ดตับเต่ามันจะสีดำอันนี้มันสีขาว
เออ
นี่โอ้ย หน้าปูสิเอามาใกล้ๆสิเอาหน้าปูมาใกล้ๆสิเหมือนกันเลยนะ
โอ้ปุ๊เป็นไงปุ๊
เดี๋ยวดูสิ นี่ขาวขาวอวบๆ
เห็นไหม FC
เห็ดอะไรมันกินได้ไหม
บานๆใหญ่ๆเลย
กินได้
จริงดิ
เออ
แม่เพียรเอาไปแกงแล้ว
นี่แหละ
มันไม่ใช่เห็ดกินไม่ได้นะ
FC อยากได้อยากให้ดาด้าเอาไปปลูกที่นาลุงบอกว่า
เองกินได้
อืม
ให้ถามคุณยูโรว่าไปซื้อเชื้อเห็ดนี้มาจากไหนเอามาปลูกใส่ต้นดอกเหลืองๆก็คือดอกคออุไรนี่แหละ
อืมบุกที่โคนต้นอุไร
โอ
นี่
้
เห็นไหมมันออกทุกโคนต้นเลย3โคนเนี่ย
เออดอกหนึ่ง
มีรอยตัดแล้วบ่
รอยตัดไปแกงแล้วนี่เอ้ย
อืม
เออ
อ้าวดอกนี้ก็กำลังจะล่อยหล่อแล้วนี่เอาดอกนี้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 
อืม เออ
อุ้ยนี่ตรงนี้เขาก็เก็บไปเยอะนะนี่
อ๋อ
อุ้ยแสดงว่ามันจะขึ้นมาอีกมันจะขึ้นมาอีก ไงดาด้าเชื้อมันขึ้นแล้วนุ่น
ไหน
อยู่ทางโน้นนุ่น
นี่ต้น
อันนี้ที่มาที่ไปของการขนมาคืออะไรอ่ะ ฮะ
ฮะ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ที่มา
นี่มาแล้วของ
คนมาให้คนมาให้
คือที่มาที่ไปเป็นยังไงถึงเขาได้ขนมา
ฮะ
ที่มาที่ไปอ่ะ
พี่ยูโรบอกว่าอยากได้อ้อย
อ๋ออยากปลูกอ้อย
อยากปลูกอ้อย
เลยเอามาปลูกให้
พี่ยูโร ซื้อตู้เย็นเหมือนพี่ยูโรซื้อตู้เย็นเหมือนที่บ้านเราเลย
นี่อันนี้เป็นอ้อยที่แบบว่าทำน้ำอ้อยนะอ้อยโรงงาน
อันเดียวกันเป๊ะเลยนี่
อ๋อเกรดนี้เลยแบบนี้เลยพันธุ์นี้เลย
ลำใหญ่ น้ำเยอะ
อืม
หวาน
ฮะ มีอะไรก็แช่
ด้านล่างเป็นช่องแช่แข็ง
เออข้างล่างมันไม่มี
มันเป็นชั้นๆ
แต่มันเขาให้กดแช่อะไรนะ
หมดแล้ว
กดเวลาก่อนเสียบปลั๊ก
แล้วจะปลูกต้นไหนเนี่ยอ้อยอ่ะ
อ๋อนั่นไงมันมีปุ่มปั๊บไม่ใช่เหรอปุ่มปรับ เฮ้ยเดี๋ยว เจ้าของบ้านมา
อันนี้เจ้าของบ้านมาต้อนรับ
ของบ้านมา โอ้มาต้อนรับ
อุ้ยสินแตกดวก ไปกินข้าวกัน
ค่ะ
อ๋อ
สวัสดีค่ะพี่
มาถึงก็กินข้าวเลยบอก
มาอัปเดตนะฮะของ การทำโรงรถนะฮะคุณผู้ชมนะฮะ
ป้ามา
ก็
เอามะละกอมา
นะตั้งแต่ช่วงเช้านะลุงช่างกับบ่าวมืดก็มาถึงก่อนแล้วนะครับผม ก็เริ่มมีการนะฮะ วางระดับ นะซึ่งโรงรถนี้ก็จะจอดรถได้3คันนะฮะ3ล็อกนะ ของพี่ยูโรนะแล้วก็เวลามีแขกมาที่บ้าน เนาะนะฮะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะครับจอดอยู่กลางแจ้งแบบนี้นั่นเองนะฮะ
เติมด้านข้างนู่นไง
เอาออก ก็ตัดท่อนท่อนท่อนสามท่อน
ไม่มันแตกแล้ว
ใช่ไหม ไปสิไปกินข้าวกัน
แตกก่อน
ย่าคงร้องไห้แล้วมั้ง
ส่งสติกเกอร์เหรอ <laughs> ยาชิไม่ได้มา
เกิดร้องไห้วะ
ส่งสติกเกอร์มาบอกพี่ยูโรเป็นสติกเกอร์ร้องไห้โอ้ย ยาชิ <laughs>
สวน
โอ้ทำไมน้ำเยอะกว่าเมื่อวานนี่เมื่อคืนฝนตกเนาะเมื่อวานฝนตกเนาะ อ๋อนี่ไง
เจ้านั่นแหละ
อ้าวเหรอไม่ใช่
นะฮะก็อัปเดตประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะครับ ปุ๊เพิ่งมาครั้งแรกไหม
มาหลายครั้งแล้วแต่แค่มันนานหลายเดือน
อ๋อเหรอ นานไปแล้ว โอเค
นี่ใบ
ใหญ่มากเนาะ
นี่ใหญ่ดีนะ
ปูนอนได้เลยนะ
จ้า
ใบตองกลุ่ม
ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ